สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่เกิดในราศีมังกรนะครับ วันนี้ผมก็ จะกลับมาเช็คดวงชะตาสำหรับเพื่อนๆที่เกิดในราศีมังกรนะครับ ประจำเดือนเมษาที่ กำลังจะมาถึงนะครับ มาลองดูกันว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับ หรือว่าการงานนะครับ สุขภาพการเดินทางความรักนะครับ เรามาดูนิดนึงว่าเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้นะครับเพราะเมษาเนี่ย เชื่อว่าหลายๆท่านที่เกิดในราศีมังกรก็ต้องมีเกณฑ์ในการเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ เราต้องมาเช็คกันนิดนึงว่าการเงินเป็นยังไงสุขภาพการเดินทางอุบัติเหตุเป็นยังไงนะครับ จะได้ระมัดระวังตัวกันไว้ก่อนในเบื้องต้นนะครับ เรามาดูใบแรกกันเลยครับ สำหรับใบแรกนะครับได้1ดาบนะครับ1ดาบเนี่ยมันหมายถึงอะไร1ดาบมันหมายถึงการตัดสินใจการผจญภัยต่างแดนหรือว่า อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นได้แบบเล็กๆน้อยๆ1ดาบจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวแทนของอุปสรรคนะครับแต่มันเป็นอุปสรรคที่ไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในเรื่องของการเงินเนี่ย มันก็เหนื่อยนิดนึงในเดือนนี้ในเรื่องของการทำมาหากินแต่ก็มีกินมีใช้จ่ายได้ไม่ขาดมือนะครับมีเงินใช้จ่ายได้อย่างคล่องมือแต่ก็เหนื่อยกับการทำมาหากินนิดนึงหรืออาจจะมีอะไรติดขัดบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับโดยเฉพาะเดือนนี้ สำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรเนี่ย มีเกณฑ์นะครับในการตัดสินใจอะไรบางอย่างในการใช้เงินก้อนนะครับเพราะว่า ดาบเนี่ยหมายถึงการตัดสินใจนะครับหรืออาจจะมีการเดินทาง ไปเดินทางไกลที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับ ก็เดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางนิดนึงแต่ก็การใช้เงินก็ต้องระมัดระวังรอบคอบนิดนึงนะครับเพราะว่ามันบอกแล้วว่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดปัญหาเกิดเรื่องที่ต้องแก้ไขได้บ้างในช่วงเดือนนี้นะครับแต่โดยรวมปัญหาเรื่องการเงินผมว่าก็ยังมีกินมีใช้จ่ายได้ไม่ขาดมือเพราะว่าหนึ่งดาบเนี่ย ถึงจะเป็นไพ่อุปสรรคแต่เป็นอุปสรรคที่มันน้อยและโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ให้ผลที่มันเลวร้ายจนเกินไปผมว่าในเรื่องของพื้นฐานเงินเนี่ยยังมีโอกาส ที่จะก้าวหน้าได้ด้วยซ้ำไปนะครับปัญหาที่มี อยู่ในอดีตก็ ผมเชื่อว่าถ้าพยายามอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยไพ่หนึ่งดาบเนี่ยสามารถปรับตัวดีขึ้นได้นะครับ มันก็ถือว่ายังราบรื่นอยู่ถึงจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขบ้างในเดือนนี้นะครับและอาจจะมีเรื่องตัดสินใจในการใช้จ่ายเงินก้อนบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง โอ้โห เลขหนึ่งขึ้นคู่อย่างนี้ถือว่าดีนะครับ หนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นทั้งคู่นะครับ หนึ่งดาบถึงจะเป็นอุปสรรคเนี่ยผมลืมบอกไปมันก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่มันดีขึ้นถึงจะยากนิดนึงแต่การงานเนี่ย ถ้ามีปัญหาอยู่เนี่ยมันเขาบอกเลยว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีขึ้น หรือคนที่ตกงานอยู่เนี่ยอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะครับไพ่เลขหนึ่งเนี่ยนะครับ การงานดูแล้วยังดีครับยังมีความราบรื่นยังมีความก้าวหน้าได้นะครับมีโอกาสที่จะขยับขยายได้บ้างในช่วงเดือนนี้นะครับ แต่ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยบางคนก็อาจจะ ถึงจะดีแต่อาจจะทำงานแล้วอาจจะมีความหงุดหงิดบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับเพราะความเป็นไม้เท้าเนี่ย มันเหมือนกับธาตุไฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เหนื่อยนิดนึงนะครับระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการทำงานนิดนึงกับเพื่อนร่วมงานนะครับถึงจะดีแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึง คราวนี้เรามาดูความรักกันบ้าง โอ้โหความรักก็ถือว่าดีนะครับได้คิงนะครับคิงถือ เหรียญมาเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดี จะบอกยังไงดีนะครับความเป็นคิงเนี่ยก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่เป็นผู้นำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหาร ครอบครัวเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างดีในช่วงเดือนนี้นะครับ ดูแล้วครอบครัวก็มีความสุขนะครับมีความสุขถึงจะมีปัญหาระหองระแหงกันมาก่อนเนี่ยก็สามารถพูดคุยหรือปรับความเข้าใจกันได้ในช่วงเดือนนี้นะครับเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนแล้วกันที่ครอบครัวยังมีความสุขอยู่ส่วนคนที่นะครับยังไม่มีคู่ถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ก็จะเจอคนที่อายุมากกว่าอย่างน้อยๆก็6 ถึง 10 ปีนะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพและการเดินทาง โอเคครับก็ถือว่า ดีนะครับ7เหรียญก็อุบัติเหตุไม่มีสุขภาพดูแล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ7เหรียญหมายถึงการเติบโตหรือความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะให้ผลดีกับคนที่มีโรคประจำตัวหรือมีปัญหา โรคที่มันจุกจิกเป็นให้หายอยู่ก็จะเริ่มปรับตัวดีขึ้นได้แต่ก็ใช้เวลานิดนึง แต่ก็ต้องดูแลตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงเพื่อนๆเนี่ย ไปดูอย่าลืมไปดูนะครับดวง12ราศีโบราณนะครับว่าเราตกอะไรปีนี้ไปไล่ดูกันนะครับว่าตกดีไม่ดีอันนี้มันเป็นแค่ไพ่ดวงเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันคุมชะตาเราแค่เดือนเดียวแต่ไพ่ดวงปีเนี่ยที่เป็น12ราศีที่เราดูเองได้เลยเนี่ยผมลงไปแล้วคนอื่นแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่ลงเนี่ยทำกันเยอะมากนะครับเป็นลอง search ดูก็ได้ว่าเป็น12ราศีตามตารางโหราชาตินะครับ ลองไป search ดูก็ได้ว่ามันเป็นยังไงแล้วเราดูเราก็หัดนับให้เป็น พอเรานับเป็นปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าอายุ20เราตกเท่าไหร่21เราไปตกอะไร22เราตกอะไร ดีไม่ดี อายุเท่าไหร่ตกดีอายุเท่าไหร่ตกไม่ดีนะครับเราจะได้เตรียมตัวระมัดระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเป็นการทำงานการใช้จ่ายเงินเราก็จะได้รู้ตัวไว้ก่อนว่า ปีเนี้ยเมื่อเราตกอย่างเงี้ยเราจะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างดีหรือไม่ดีนะครับอันนี้เป็นเกณฑ์ต้นๆให้เราระมัดระวังตัวแล้วก็ ผมก็ขอย้ำเลยนะครับว่าตำราโหราชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำมากนะครับไม่เชื่อท่านลองไปไล่ดูแล้วกันนะครับว่าปีนี้ท่านตกดีหรือไม่ดียังไงนะครับลองไปดูให้เห็นและสังเกตตัวเองนะครับใช้ปากกาจดลงสมุดเลยว่าปีนี้ท่านเจออะไรบ้าง ผมลองทำมาแล้วอันเนี้ยพิสูจน์ได้นะครับพิสูจน์ได้มันให้ผลค่อนข้างชัดเจนว่าปีนี้ตกอะไรแล้วก็ มันให้ผลดีหรือไม่ดีลองใช้เวลาเจอเหตุการณ์ถ้าตกดีก็ลองจด เหตุการณ์ดีๆเข้าที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะครับถ้าตกไม่ดีท่านจดเรียงไว้เลยแล้วปลายปีท่านไปสรุปเอาแล้วกันว่า พอมันตกคอถ้าตกคอขาดเนี่ย ปีนี้ท่านเจออะไรมั่ง ไม่น่าเชื่อว่าปัญหาที่มันไม่น่าเจอไม่น่าเกิดมันก็เกิดได้ นะครับลองไปคิดดูเองนะครับลองไปหัดดูกันเองนะครับอันนี้ไม่ยากเลยนะครับ ก็พูดเรื่องออกนอกเรื่องไปเยอะแล้วเรามาพูดในเรื่องของตัวนี้มาสรุปกันก่อนนะครับในเรื่องของดวงราศีนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับก็พื้นฐาน ยังมีใช้จ่ายได้ไม่ขาดมือ อาจจะมีปัญหาติดขัดให้แก้ไขอยู่บ้างในช่วงเดือนนี้หรืออาจจะต้องมีการตัดสินใจในการใช้จ่ายเงินก้อนอยู่นะครับก็ถือว่ายังดีอยู่ส่วนการงานก็ถือว่าดีเริ่มต้นดีขึ้นด้วยเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับความรักนะครับดูแล้วก็ยังมีความสุขดี การเดินทางอุบัติเหตุไม่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ คนมีโรคประจำตัวก็มีเกณฑ์ปรับตัวดีขึ้นได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ยังมีดวงที่ค่อนข้างแข็งอยู่สำหรับราศีมังกรนะครับ ก็ยังไงยังไงแล้วก็ ถึงไพ่จะดียังไงก็อย่าลืมระมัดระวังตัวในเรื่องของการเดินทางนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย สถานการณ์มันก็ยังไม่ได้น่าไว้วางใจนะครับ อย่าลืมว่าถึงไพ่ชุดนี้จะดีท่านยังมีองค์ประกอบพื้นฐานดวงอีกหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องไปดูให้รอบคอบก่อนว่ามันเกิดปัญหาได้ขึ้นจริงหรือเปล่านะครับบางคนมาบอกว่าถ้าดูอย่างนี้ ก็ ไม่อยากดูว่าดูไปก็ไม่รู้อะไรแม่แต่ว่าถ้าเกิด เราลองสังเกตชีวิตเราเองนะครับบางคนเนี่ยดูแค่หมอดูคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็เชื่อเลยว่าชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้ มันเหมือนกับ เอาชีวิตไปฝากไว้กับอะไรบางอย่างอย่างเดียวโดยที่เราไม่เข้าใจวิธีการดูเลยว่าองค์ประกอบเนี่ยพื้นฐานดวงเราเนี่ยมันมีกี่อย่าง แล้วมันดีมันร้าย แล้วมันให้ผลน้ำหนักไปทางไหนจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราลองคิดกันหน่อยนะครับสมมุติว่าเราดูยิปซีเนี่ยยิปซีบอกว่าดีมากเลยนะครับพอไปดูทักษะมหายุคบอกไม่ดีเนี่ยแล้วเราจะเชื่อใคร เราต้องเอามาชั่งน้ำหนักสิครับเราก็ไปหา7ตัวแล้วก็ไปหาดวงราศีเราก็ไปหาปีชงแล้วก็เอามารวมกันแล้วดูว่าน้ำหนักฝั่งไหนเนี่ยมันให้ไปทิศทางไปในทางดีกว่าหรือร้ายกว่า อันนั้นน่ะมันก็จะโน้มไปทางที่มันมีน้ำหนักมากกว่านะครับเหมือนตาชั่งนะครับ บางทีคนเรามาดูปุ๊บสรุป บอกว่าดีอย่างงู้นอย่างนี้เชื่อแล้วเนี่ยเราไปทำเนี่ยแล้ว องค์ประกอบอื่นมันไม่สนับสนุนเนี่ยเจ๊งนะครับผมบอกว่าเจ๊งเพราะฉะนั้นการจะทำอะไรแล้วเราพึ่งดวงอ่ะ เราต้องดูให้มันรอบคอบนะครับไม่ประมาทต้องให้มันละเอียดจริงๆไม่งั้นเราพึ่งดวงไม่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าความพยายามนะครับมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าการดูดวงถึงดวงจะไม่ดียังไงแต่ถ้าเรามีความพยายามมีความมุมานะนะครับทำอย่างเต็มที่เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนทำได้หมดสำเร็จหมดนะครับก็พูดกันมาเยอะแล้วยังไงยังไงก็ ขอให้ เดินทางอย่างระมัดระวัง มีความรอบคอบนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับเพราะเป็นช่วงสงกรานต์ป้องกันตัวเองกันนิดนึงนะครับสถานการณ์เรื่องไวรัสอะไรมันก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆที่เกิดในราศีมังกรเนี่ย มีความสุขนะครับในช่วงเดือน วันหยุดยาวสงกรานต์และมีเงินมีทอง ใช้จ่ายได้อย่างคล่องมือตลอดไปนะครับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ